แต้วณฐพรแจกความสดใส ถือเป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงสาวที่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานคนหนึ่งสำหรับแต้วณฐพร โดยทางด้านสาวแต้วนั้นเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ตอนเด็กๆ แต่ที่เจ้าตัวได้แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการก็คงจะหนีไม่พ้นผลงานการแสดงละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรัชชานนท์ที่ได้รับบทบาทเป็นเจ้าหญิงสร้อยฟ้านั่นเองค่ะ และหากใครเป็น เอฟ ซี หรือแฟนคลับตัวยงของสาวแต้วก็คงจะทราบกันดีว่า เธอนั้นมักมาอัปเดตความสดใสผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ให้เหล่าบรรดาแฟนคลับได้ฟินกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นผลงานหรือไลฟ์สไตล์ส่วนตัว หรือแม้กระทั่งการใส่เสื้อผ้าแฟชั่นสวยๆ ซึ่งเหล่าบรรดาแฟนคลับก็คอย support และติดตามอยู่เสมอ ล่าสุดเมื่อสาวแต้วออกอัปเดตภาพคู่กับไฮโซหนุ่ม หลังจากไปร่วมงานแต่งของเพื่อนในวงการ ก่อนจะอวดความสวยริมทะเล เรียกได้ว่าสวยเป๊ะทุกองศา ออร่าเจ้าหญิงเปล่งประกายสุดๆค่ะ สมกับการเป็นนางเอกหน้าหวานใสตลอดกาลจริงๆค่ะ งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันไม่หวั่นไหว ซึ่งบรรดาแฟนคลับบางรายก็โฟกัสผิดจุดกับเสื้อของสาวแต้ว ซึ่งหากมองดีๆจะเป็นแค่มุมเสื้อผ้าเท่านั้นเอง และหากใครเพื่อนๆคนไหนอยากติดตามผลงานของสาวแต้วนั้นแล้วก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ ไอ จี กันเลยค่ะ